ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย ที่บริเวณวิหารพระอุปคุตและสะพานสราญวิถี ริมชายหาดอ่าวประจวบ อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กลุ่มเพ็ญพุธประจวบ นำโดยนายประธานพูลสวัสดิ์ประธานกลุ่มเพ็ญพุธ จัดกิจกรรมตักบาตรเพ็ญพุธพระอุปคุตเที่ยงคืนครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามทางพระพุทธศาสนา โดยนายประทีปบริบูรณ์รัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีแทนผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ร่วมกิจกรรมกว่า สองพัน คน ปีนี้กิจกรรมจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายกว่าทุกปี งดการแสดงและกิจกรรมบันเทิงต่างๆ เหลือเพียงพิธีสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ เจริญจิตภาวนาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมงาน โดยมีการประกอบพิธีอัญเชิญพระไตรพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานผ้าไตรหนึ่งผืน ถวายแด่พระอุปคุต มีพิธีสวดมนต์ถวายสังฆทาน ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นเสลี่ยง แห่รอบบริเวณ พร้อมพระภิกษุสามเณรจำนวน สี่สิบ รูป ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง จากพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญ พิธีกรรมนี้มีความเชื่อว่าองค์หลวงพ่อพระอุปคุต พระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาจำศีลภาวนาอยู่กลางสะดือทะเลมากว่า สองพัน ปี และจะออกจากสมาธิทุกวันพุธข้างขึ้น สิบห้า ค่ำ เพื่อโปรดสัตว์โลก ผู้ใดได้ทำบุญใส่บาตรก็จะได้รับอานิสงส์ใหญ่ พบแต่ความสุขความเจริญและสิริมงคลในชีวิต ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์